Problem 23.14a จากโจทย์ให้วาดโครงสร้างของโมเลกุลที่มีหมู่ฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดดังต่อไปนี้ ประกอบไปด้วยข้อย่อย A มีสูตรทางเคมีคือคาร์บอน 3 อะตอม ไฮโดรเจน 6 อะตอม และออกซิเจน 1 อะตอม โดยที่จากโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ดังกล่าว ต้องมีหมู่ฟังก์ชันแอลดีไฮด์ข้อย่อย B มีสูตรทางเคมีคือคาร์บอน 4 อะตอม ไฮโดรเจน 8 อะตอม ออกซิเจน 2 อะตอม โดยในการเขียนโครงสร้างทางเคมี ต้องมีหมู่ฟังก์ชันคาร์บอกซิลิกแอซิด เฉลยข้อย่อย A จากสูตรทางเคมีคาร์บอน 3 อะตอม ไฮโดรเจน 6 อะตอม ออกซิเจน 1 อะตอม โดยที่โครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ต้องมีหมู่ฟังก์ชันแอลดีไฮด์เราสามารถวาดโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ได้ดังแสดงในเฉลย โดยที่ตำแหน่งของแอลดีไฮด์จะเป็นตำแหน่งที่มี carbonyl group หรือก็คือคาร์บอนสร้างพันธะคู่กับออกซิเจน โดยที่คาร์บอนดังกล่าวสร้างพันธะอยู่กับไฮโดรเจน จากนั้นเราจะวาดโครงสร้างจนมีคาร์บอนสร้างพันธะทั้งหมด 3 อะตอม เพราะฉะนั้นเราให้คาร์บอนอะตอมที่ pointer นี้ชี้เป็นคาร์บอนที่ 1 สร้างพันธะกับคาร์บอนที่ 2 และสร้างพันธะกับคาร์บอนที่ 3 จากนั้นเราเติมไฮโดรเจนจนคาร์บอนทุกอะตอมมีแขนทั้งหมด 4 แขน เพราะฉะนั้นคาร์บอนอะตอมที่ 1 สามารถสร้างพันธะกับไฮโดรเจน 1 อะตอม คาร์บอนอะตอมที่ 2 สามารถสร้างพันธะกับไฮโดรเจน 2 อะตอม คาร์บอนที่ 3 สามารถสร้างพันธะกับไฮโดรเจน 3 อะตอม เฉลยของข้อย่อย B จากสูตรทางเคมีที่มีคาร์บอน 4 อะตอม ไฮโดรเจน 8 อะตอม และออกซิเจน 2 อะตอม โดยที่โครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ต้องมีคาร์บอกซิลิกแอซิดเป็นหมู่ฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นเราสามารถวาดโครงสร้างได้ดังแสดงในเฉลย โดยตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันคาร์บอกซิลิกแอซิดคือตำแหน่งที่คาร์บอนสร้างพันธะคู่กับออกซิเจน หรือก็คือตำแหน่งของ carbonyl group ที่คาร์บอนตัวดังกล่าวสร้างพันธะอยู่กับไฮดรอกซีหรือ OH ซึ่งก็เป็น COOH เป็นหมู่ฟังก์ชันของคาร์บอกซิลิกแอซิด จากนั้นเราวาดโครงสร้างจนคาร์บอนครบทั้ง 4 อะตอม เราจะให้ตำแหน่งคาร์บอนที่ pointer นี้ชี้เป็นคาร์บอนที่ 1 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 2 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 3 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 4 จากนั้นเราจะเติมไฮโดรเจนจนคาร์บอนทุกอะตอมมีแขนทั้งหมด 4 แขน เพราะฉะนั้นคาร์บอนอะตอมที่ 1 มีทั้งหมด 4 แขน จึงไม่จำเป็นต้องเติมไฮโดรเจนเพิ่ม คาร์บอนอะตอมที่ 2 ขาด การสร้างพันธะอีก 2 พันธะ เพราะฉะนั้นจึงสามารถ เติมไฮโดรเจนอีก 2 ตัว เป็น CH2 ในทำนองเดียวกันคาร์บอนอะตอมที่ 3 ยังขาด พันธะอยู่อีก 2 พันธะ เพราะฉะนั้น จึงสามารถเติมไฮโดรเจนในการสร้างพันธะอีก 2 อะตอมเป็น CH2 และคาร์บอนอะตอมที่ 4 ยังขาดพันธะ อีก 3 พันธะ เพราะฉะนั้นจึงสามารถสร้างพันธะกับไฮโดรเจนอีก 3 อะตอมเป็น CH3